ตอนนี้คือทีมงานหัวหน้าจับนะครับใหญ่ที่สุด ผู้ยิ่งใหญ่ นะครับ ฮะ ครับผมครับผมพ่อ
อาจารย์คุณอาจารย์
ครับผมปีที่แล้วนะครับสถานที่แห่งนี้เรามากันครั้งหนึ่งแล้วนะครับปีนี้มาอีกมาก็ฝนตกอีกนะครับฝนต้อนรับอีกนะครับ นี่คือ ผู้ยิ่งใหญ่จากน้ำยืนนะครับลงหลุมลงอะไรกันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศ นะครับอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะ
หนองผือใหญ่
หนองผือใหญ่ครับหนองผือใหญ่ครับผม ครับ นี่คือทีมงานมากมายเลยนะครับวันนี้ที่เราจะไปเที่ยวกัน ครับสวัสดีครับตอนนี้ทีมงานของเรามาเที่ยว ถ้ำเสือนะครับแถวโขงเจียมนะครับ อาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับไอ้ที่มีปัญหานะครับ
พี่ว่ามีปัญหาอยู่เรื่อย
ครับนี่แหละครับรถที่มีปัญหา มานี่ก็มีกำหาอีกแล้วนะครับตอนนี้นี่นี่คือทีมงานของเรานะครับที่จะไปเที่ยวถ้ำเสือนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตานะครับรถนี่ครับอีกคนหนึ่ง <laughs> เสยหน่อยนะครับนำทีมทางสายลุยไม่ต้องคุยเยอะนะครับผม นี่ครับ ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายไปทางนี้ก่อน ครับนี่ มาแล้วครับ เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อนะครับ แลนด์โรเวอร์นี่รถในฝันผมเลยนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับที่จะไปเที่ยวถ้ำเสือกัน นะครับ <laughs> โดเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ตอนนี้รถกำลังมีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ แลนด์โรเวอร์นะครับดำด้าน สายแข็งครับสายแข็ง จี๊ปนะครับตอนนี้จี๊ป ครับดีครับดีครับผมนี่ สายลุยแบบครอบครัวนะครับสายลุยไม่ต้องคุยเยอะนะครับไปเรื่อยๆ <laughs> ทีมงานของเรานะครับไปเดินทาง เที่ยวทริปนี้นะครับวันแม่วันหยุดยาวเลยนะครับเราเตรียมพร้อมเลยนะครับ ไปลาวข้าวสารอาหารแห้งแต่มาเที่ยวนี่ครับเราเตรียมนี่ครับเตากงเตาแก๊สหม้อนะครับเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านนะครับน้ำ หวดนะครับมีกระติบข้าวนะครับ สนุกสนานแน่นอนครับวันนี้ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับถ้ำเสือ นะครับก็จะมีลำห้วยนะครับลำห้วย อยู่ใกล้นะครับเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวก็มากันนะครับ นะครับ เลย คืนนี้พักแรมที่นี่นะครับบรรยากาศ ที่บริเวณถ้ำเสือนะครับ อันนี้เป็นที่นอนผมเมื่อคืนนี้นะครับถึงน้ำ แล้วก็ ครับตอนนี้พ่อครัวกำลังทำ นะครับอาหารทำข้าวต้มนะครับตอนนี้ กำลังคนอยู่เลยนะครับกำลังเดือดชลาไรเดอร์นะครับที่มา เที่ยวหลังจากพวกเรา ไป บริจาคสิ่งของที่สปปลาวอัตตปือมานะครับ เราก็มาพักผ่อนกัน นะกางเต็นท์นอนกัน บรรยากาศตอนเช้า ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งครับซึ่งมานอนกัน มีอาชีพขายของตามตลาดนัดนะครับ หลังจากเหนื่อยจากการหาเงินหาทองมาแล้วก็มาพักผ่อนกันนี่คือ นะครับรถที่ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับเพื่อจะได้พักผ่อนกัน พาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ สบายชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรมากครับ หาความสุขเสียตัวนะครับหาเงินหาทองก็หามาแล้วล่ะ เป็นไงครับหลับสบายดีครับผม
ครับผม
หลับสบายดีไม่มียุง
ไม่มีครับ
ไม่มีต่อมีแตนเนาะ
ไม่มีครับ
<laughs> นี่ก็คือพ่อครัวของเรา นี่หกกำลังออกจากถ้ำนะครับกำลัง ออกจากที่นอนนะครับตอนนี้ กำลังจะ ไปล้างหน้าล้างตาเตรียม ต่อนะครับผม อ้าว เสียงคางนี่คือใครครับนี่ จะเป้าบ่ อ้าว บ่อยครั้งครับที่สายันเมาแล้วนอนข้างล่างครับขึ้นข้างบนไม่ได้ กางเต็นท์นอนแล้วก็เอาให้เพื่อนนอนนะครับไอรอนแมนอย่างดีสามหมื่นกว่าครับโผล่หน้าหน่อยครับ เจะเป้าครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับนี่คือวังสะพุงนะครับ
ถือไล่
เหมือนขึ้นอืด
ไล่กับซับง่ายได้ไปเครื่อง
หลายรูปแบบ
เครื่องเบียร์เครื่องเราเครื่อง
ฮะ
ตาโก้
<laughs> พ่อครัวของเรานะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ ทำกินกันเองเลยนะครับมีความสุขดีนะครับ เป็นไงครับมาเที่ยวครั้งนี้ครับ พอใจสนุก มีความสุข ครับ ยกโป้เลยครับถ้า น่า เห็นไหมครับนี่ <laughs> มีความสุขตามอัตภาพนะครับ สัญญามเช้านะครับได้เก็บบรรยากาศไว้ให้ ให้ดูนะครับ จริงๆได้เยอะแยะมากมายนะครับโน่นอยู่ฝั่งทางโน้นก็มีนะครับ นอนกัน คนละ ข้างลำห้วยนะครับ มากัน สิบห้าสิบหกคันนะครับ นี่ก็คือแบ่งกัน ไปแต่ละจุดแล้วแต่ใครจะชอบบริเวณแห่งไหนครับบริเวณแห่งนี้มันเป็นพลานหิน นะครับแล้วก็มีน้ำไหลผ่านนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ <laughs> สาวสาวน้อยอาบน้ำ <laughs> นี่ก็คู่ต่อสู้ผมนะครับอาบน้ำแต่เช้า เวลานี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับน้ำ ใสสะอาดนะครับ ครับตอนนี้รถจะเป้านะครับเป็นการลองของนะครับออกจากห้วย เราก็ขึ้นมาข้างบน นะครับ จะขึ้นไปข้างบนนั้นนะครับเป็นก้อนหิน มากพอสมควร นะครับแต่ลืมใส่ฟีล็อกครับเอาทดสอบใหม่ครับทดสอบใหม่ ทดสอบใหม่ เที่ยวไปอย่างถ้าพูดก็ต้องไปพี่ตัวพี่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  คาดใหม่เด้อคาดอ่ะ ตายตายตาย ขั้นต่อไปมาขั้นต่อไปมา มา สร้างมาทำไมรถสร้างมาทำไมสร้างมาทำไมรถสร้างมาทำไม กี่หมื่นกี่แสน เอาแค่ปีนก้อนหินเฉยๆเหรอ มามา เสียหน่อยนะครับกำลังจะมารถจะเป้าผ่านไปแล้วนะครับ มาเลยครับมาเลย เป็นการไม่ยอมกันนะครับ ตอนนี้ กำลังจะข้ามมาแล้ว เห็นร่องแล้วนะเห็นร่องแล้วนะเห็นร่องแล้วนะ ไปไป ไป ไปไป ไป ไปไปไปแรงหน่อยแรงหน่อย ไปไป ไป ผ่านฉลุยครับผ่านฉลุยครับ ผ่านฉลุย นี่คือการลองของนะครับ รถแต่งมาแล้วต้องลุยนะครับดูสภาพ สถานที่นะครับ แต่งไว้ลุยนะครับไม่ใช่แต่งมาคุยนะครับรุ่นนี้ ดูท่านผู้ชมนะครับ ได้แต่ทำตาปิบๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าสายลุยไม่ต้องคุยเยอะนะครับ แต่งมาลุยไม่ใช่แต่งมาคุยนะครับชูนิ้วให้หน่อยชูนิ้วให้หน่อยพี่น้องเอ้ย ของเสนะครับกำลังจะลองของครับมาเลยครับมาเลย เพราะว่าเพื่อนนะครับเปียเป้านะครับเปียสมชายไอ้ เจหน่อยนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยมากสวยมากสวยมากไปไป ไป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  ตรงไปก่อนตรงไปก่อนโอเค ครับสำหรับ ตอนนี้นะครับ ทางค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่ก็จะเป็นบททดสอบของรถนะครับแล้วก็คนขับ นะครับชันมากครับตอนนี้
เฮ็ดพอดีเอาไปให้ทางจันเฮ็ดใหม่
ครับ ค่อยๆมาครับค่อยๆมา เดี๋ยวหน่อยนะครับ โอเคนะครับลงมาได้แล้ว มาบอกลายหน่อยมาบอกลายหน่อยโคเดเวอร์ ไปไปบอกลายได้ไปไปบอกลายได้ไปบอกหน้าหรอไปบอก เดี๋ยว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 ค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวโคเดเวอร์ไปสั่งก่อน ค่อยๆไปลงมาได้แล้ว
ครับ
เอาฟังคำผู้เดียวคำฟังผู้เดียวไปซ้ายหรือขวา
ไปไปไปขวาไปเหรอพี่ขวาไป
ค่อยๆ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  นี่คือเป็นบททดสอบนะครับของรถที่สร้างมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ แต่งมาลุยนะครับไม่ใช่แต่งมาคุยนะครับ เสียหน่อยน้ำยืนสายแข็งนะครับ ตอนนี้เหลือตั้งแต่เสียเป้านะครับหม้อน้ำแตกไปแล้วนะครับ นี่ ขึ้นได้ลงได้นะครับ ไปได้ โอ้ย เขาเรียกว่าน้ำตกอะไรครับน้ำตกอะไรครับเนี่ย น้ำตกน้ำตกอะไร โบกลึกครับโบกลึกนะครับโบกลึก ครับตอนนี้นะครับเป็นบททดสอบรถสมรรถภาพของรถและคนขับนะครับปรากฏว่าผ่านมาได้ฉลุยครับ เชียร์ครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับผม ผ่าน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 ครับผมดีครับตอนนี้กำลังใช้วินตัวเองนะครับ เอาวินช่วยตัวเองครับเมื่อกี้นี่หลุมตรงนี้ลึกมากนะครับ ลึกมาก แต่ตอนนี้ใช้วินเพานะครับวินเพา กำลังขึ้นไปช่วยตัวเองนะครับ ไปไปไปเอกไปเอกไปเอก ไปเอกไปเอกไปไป ไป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 เอกไปเอกยังไม่พ้น ไปเอกไปเอก อ่าโอเคโอเค พอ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  เอาพอ เอามา ไป ไป ไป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  เอาพอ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  อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เอาพอ เอ้ยรอรอ กักบอนี่สายออฟรถ
ยั่วเตโมขึ้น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 ยั่วเตโมปัจจุของ
ไป
ไม่ได้เนี่ย
ฮะ
จอดไม่ได้ ต้องถอย
ถอยนิดหนึ่งบ่
รถจะไม่เข้า
เออถอยนิดหนึ่งอ่ะถอยนิดหนึ่ง พวกทางนั้นก็จุ่มมาทั้งคนถอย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  เขาเกียร์ผิดได้นะ เขาเกียร์ถอยเขาเกียร์ถอย อีกนิดหนึ่งอ่ะพอ โอ้ยเขาเกียร์ผิดเนาะดูรถดาดเนาะ
มันหลุดมันหลุด
โอ้ยจำนี่ก็ตื่นเต้นย้อนเนาะ ดูครับนี่คือรถออฟโรดนะครับ สายลุยไม่ต้องคุยเยอะ
วังหนึ่งก็ได้ปั้นอยู่วังหนึ่งคิดจะต้มพ่วงอยู่วังวังคิดวังหนึ่งก็ถอยหน้าถอยหลังเล่นถอยหน้าถอยหลังเล่นนะ
เออ ป้อง ป้องตะมูเขา เอาว่า
ถอยหน้าถอยหลังเล่น
เออแม่นี่ดอก
ไม่ได้เล่น
นี่สายออฟโรดนะครับสายออฟโรดนะครับดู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  นะครับนี่คือวิธีการ จอดรถนะครับบนเนินหินนะครับอันนี้ไม่กล้าชนขึ้นมานะครับเพราะว่ามันสูงมาก
รถมันยังหัวลาด
โอ้ยเนาะ เสียดายรถผมนะครับโชคแตกขึ้นได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ
ตอนไหน
แค่นี้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว วิธีการจอดนะครับหัวจุ่มกันอยู่ โบกลึกครับตรงนี้ครับโบกลึก ครับ นี่คือทีมงานของเราได้มาถึงโบกลึกแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากนี้เราก็นะครับ จะเข้าไปที่ อะไรนะครับอำเภออะไรนะครับ
ศรีเมืองใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่นะครับคือ
อันนี้ที่โบกลึกครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของแห่งใหม่เลย
ครับผม ครับผมค้นพบนานหรือยังครับ
วันนี้เขาค้นพบมาเป็นสิบปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งเปิดการท่องเที่ยวประมาณสัก สองสามปีมานี้ครับ
ส่วนมากจะเป็นชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านครับมาหาเห็ด
ต่างจังหวัดยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ออกไปประมาณกิโลหนึ่งเนี่ย เราจะเจอเป็น ที่เขาขุดพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ครับ
โอ้ ครับผมเราเราจะไปดูไหมครับวันนี้ครับ
โอ้วันนี้ เขาเอาขึ้นไปที่ไอ้อบตละที่
พิพิธภัณฑ์อบตแล้วนะครับ
ครับผม
แต่เราจะไปดูสถานที่ไหมครับ
ได้ได้ครับ
ไปนะครับ
ผ่านแล้วเราผ่านครับ
ครับครับครับโอเคครับขอบคุณครับนี่ก็คือสถานที่ที่เรามาเที่ยวกันวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นคล้ายๆกับว่าตรงนี้นะครับเป็นดินแดนของไดโนเสาร์ ซึ่งอาศัยอยู่นะครับวันนี้เราก็ได้มาเที่ยวนะครับ อันนี้เขตการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลนะครับ วันนี้เราเที่ยวมา รู้สึกว่าสองอำเภอนะครับสองอำเภอที่เรามาเที่ยว ครับนั่นก็คือเมื่อคืนนี้เรา นอนอยู่อำเภอ อ่า จะ โขงเจียมนะครับโขงเจียมคือนะครับโขงเจียม วันนี้เราเข้าสีเมืองใหม่แล้วนะครับสถานที่ที่เรามาเที่ยวกันนะครับนี่บริเวณ เป็นลานหินนะครับกว้างนะครับ สรุปแล้วน่ามาท่องเที่ยวมากเลยนะครับทริปนี้วันสิบสองสิงหาเป็นวันหยุดยาวนะครับพวกเราก็ได้ พากันมาเที่ยวนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ
เห็นแต่มันยาวไปเลยนะครับ
บัว
ครับครับ
ถ้าเราถ้าเราเกียร์มามามาใส่เนี่ยพอดีเลย
ครับ
เป็นเส้นทางการค้าขายระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวประเทศสมัย แต่ยังไม่มี
พ่อว่าเป็น พ่อผมคิด
ใช่ไหมครับ
ว่ามัน
เพราะไม่มีใครมาจอดนะครับนี่เป็นร่องรอยของโบราณเลย
อะไรจะทำโบราณ
เนี่ยครับโบราณครับ
โอ้มันเที่ยวกันเป็นธรรมดาได้
นี่เที่ยวจะเป็นสูงเลย
เป็นการค้าการขายระหว่างไทยกับลาวใช่ไหมครับสมัยโบราณใช้เกวียนนะครับ
ใช่ครับเป็นการค้าขายระหว่างสมัยโบราณไทยเกวียน
ครับนี่ร่องรอยนะครับร่องรอย
เที่ยวเป็นโศก ร่องรอย
นะครับร่องรอยลึกนะครับ
ครับลึกนะครับลึก
ผม ขึ้นมาทีแรกผมคิดว่ามีใครเอาอะไรมาซ่อเอาไว้นะครับ
อะไรมาไถ
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นการค้าขายระหว่างไทยกับเรา
ครับผม
ที่มาของ
ครับ
เที่ยวจนทางเป็นโศก
ครับ
อืม
ขนาดนี้เขาก็โศกบ่ล่อง
เออ แม่เออ
สถานที่แห่งนี้คือ
ภูผาสูงครับภูผา
ภูผาสูบนะครับอยู่ที่อำเภอ
ครับ อำเภอศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่
ครับผม
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี
นะครับ
แล้วก็ เราก็จะขึ้นไปที่แก่งใหญ่
เชียงใหญ่
แก่งใหญ่คือต้นน้ำของ เอ่อบวกลึก
ครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะไปแก่งใหญ่ก่อนแล้วก็เราก็จะพาไปลงบวกลึกเลย
ครับ ครับผม
ออกคนละข้างไม่กลับเส้นนี้กลับเส้นใหม่
ครับผม
ครับผมมันจะรู้กันได้
ครับโอเคครับ ครับผม นี่ก็ประมาณว่าคล้ายๆกับภูทับเบิกนะครับ
แค่เขาเฉลียงนะ
ครับ อ่าไม่ใช่เหมือนภู
ภูทับเบิกเหรอ
ไม่ใช่ภูทับเบิกนะครับอยู่ที่มุกดาหารนะครับ ลืมแล้วครับ นี่คืออยู่ศรีเมืองใหม่นะครับรถกลุ่มออฟโรดของพวกเรานะครับ
ขนาดนี้นี่อยู่ไสเขาหยิบไปว่าง
ครับ อันนี้คือผู้คนที่มาดูรถนะครับ
เสาเราเลยมัน
ไม่ใช่เจ้าของรถนะครับเนี่ยผู้คนที่มาดูรถครับ
ผาดูวิวผา ผาดูวิว สูงได้เลยไหม ดูวิว
เตางอยเตางอย
<laughs> ครับต่องอย ครับ นี่คือรถพวกเรามาเที่ยวกันนะครับ ทีมงานที่เราไปนอนถ้ำเสือเมื่อคืนนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาเที่ยวต่อนะครับที่ อ่าจังหวัด อุบลราชธานีคืออำเภอศรีเมืองใหม่นะครับนี่คือมี ทุกยี่ห้อทุกสไตล์นะครับส่วนมากแล้วสายนี้ก็จะเล่น Land Rover เป็นส่วนมากนะครับก็มีทั้งจี๊ป มีทั้งโตโยต้านะครับที่มา นี่คือทีมงานของพวกเราที่มาในวันนี้นะครับเส้นทางที่เรามานี่ เป็นเส้นทางนะครับอารยธรรมนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ อ่าก็จะมีการค้านะครับ ใช้เกวียนนะครับ จนเป็นร่องรอยนะครับ เป็นร่องรอยเลยนะครับเนี่ยที่เห็นนี่นะครับทริปนี้คุ้มเกินคุ้มนะครับ ได้มาสัมผัส ครับวิวที่สวยงามนะครับ ประวัติศาสตร์แต่ละที่นะครับ คือภูอะไรครับเนี่ยครับ ภูผาสูบนะครับ ครับผมโอเคครับ ทั้งคนทั้งนะครับรถนะครับ มีปัญหาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ลาวหรือไทยนะครับ นี่เราก็สามารถแก้ไขขึ้นมาได้นะครับ รถเสียเป้าครับตอนนี้ครับนี่ ครับ
ตลอดทาง
<laughs> อ่าโอเคครับ เชิญเชิญครับ ไปต่อครับ
ไปกับรถนิดนึง ใครรถเราก็ได้เนาะ
ฮะ เอาไว้ให้ลายจะไปเฮ็ดมันเฮ็ดบ่เป็นนะ เดี๋ยวมันจนมุนคือรถเจ้าของคนบ่ <laughs> นี่ครับคือออฟโรดสายครอบครัวนะครับ ไม่ใช่สายโหดนะครับ ไปแบบครอบครัว นะครับ เที่ยวกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอด วันนี้เราก็จะไปที่บ้านของ เสียอะไรครับ ท่าน
ตุนครับ
ฮะ
ตุนครับ เดี๋ยวฟอก
เสียป๊อกนะครับ ที่มี มีฟาร์มวัว
ครับผม
ฟาร์มม้านะครับ วันนี้ผมก็จะไปดูนะครับ ว่ามันมีสิ่งที่ผมชอบไหมอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าสายเดียวกัน นะครับ ดูแล้วค่อนข้างจะมาสายโหดเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ครับเรามาทริปนี้ คุ้มเกินคุ้มนะครับ นี่ ภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ ภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ พวกเราที่มาเที่ยว นะครับ ถ้าหากไม่มานะครับคงจะเสียใจเลยไอ้นี้หัวหน้าจับนะครับ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ จับนี่แหละเคยเคยเอื้อนจับแล้วเคยจับตลอดจะเป็นอีกอย่าง อ่า
เรียกเลยครับเรียกเลย
เรียกอย่างอื่นผมผมจำไม่ได้ครับก็จับนี่แหละครับ ผมตั้งแต่กันลุกกันมาที่แรกนะครับ ก็หัวหน้าจับหัวหน้าจับนี่แหละครับ เอาโอเคครับ บางคนกำลัง action แอคท่าอยู่นะครับ ถ่ายกับรถตัวเอง นะครับ คุณนายสายสมรนะครับ
สายเสมอ
หัวไปไหน
สายเสมอวิ่งตามเขาอย่างเดียว
เออสายเสมอนะครับ สายเสมอ นี่สายโหดนะครับ เมื่อ นะครับ ขึ้นไปแบบสูงสุดเลยนะครับนี่ สวยงามมากครับ